First up, blood sugar support. Maintaining healthy blood sugar levels is crucial, and AMICLEAR does just that. Packed with powerful 8 clinically proven ingredients to support the health of blood sugar, it helps regulate blood sugar, providing a steady energy flow throughout the day. No more energy crashes or feeling sluggish. AMICLEAR keeps you on track, so you can stay focused and energized.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นครับ วันนี้นะครับจะเป็น Product นะครับที่เกี่ยวพันกับ ClickBank เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะมีวิธีการในการที่จะ approach เข้าไปนะครับที่มีลักษณะ concept แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Product ที่อยู่ใน ClickBank นะครับหากเราวิเคราะห์ดีๆนะครับแล้วก็สร้างระบบดีๆเนี่ยเราสามารถปล่อย Auto Run ได้นะครับ และก็ตัววิดีโอนี้สำคัญมากๆในการที่จะเชื่อมต่อเดี๋ยวโค้ชให้เห็นภาพรวมนะครับว่า ระบบฟังก์ชันยังไงและทำงานยังไง และเราควรจะวางระบบ โดยภาพรวมยังไงบ้างนะครับท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับกด subscribe กดติดตามนะครับ เรามีเทคโนโลยีระดับโลกในการที่จะสื่อสารให้ท่านวางระบบเป็น system เป็นระบบเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เงินเนี่ยไหลเข้ามาแบบ auto นะครับไปทำเงินเป็น US ดอลลาร์เงินต่างประเทศนะครับเข้ามาแล้วก็ leverage คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับท่านจะได้เม็ดเงินที่สูง ท่านจะลงแรงน้อยกว่า แต่ได้ผลลัพธ์ที่สูงกว่านะครับ Product วันนี้นะครับชื่อว่า AMICLEAR นะครับรหัสโมเดลก็คือ AI ESM ClickBank AMICLEAR นะครับซึ่งอยู่ใน ClickBank นะครับตอนนี้ฮอตมากๆในการที่ คนเข้าไปนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับเกี่ยวกับเรื่องระดับน้ำตาลในกระแสเลือดครับและนี่คือหน้าของ ClickBank นะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมของ Product ต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศนะครับเข้ามาจอยกับ ClickBank ClickBank ก็นำตัว Product นั้น เข้าระบบนะครับ แล้วก็มีระบบ Affiliate สัมพันธ์กับตัว Product ตัวนั้นด้วยนะครับ ซึ่ง Support ตอนนี้นะครับอยู่ในหลายประเทศมากๆนะครับแล้วก็ทำคอมมิชชั่นไปแล้วเนี่ย ClickBank จ่ายไปแล้ว 6,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเสถียรมากนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่สมัครนะครับฟรีนะครับ เข้าไปสมัครฟรีเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็กดที่ start ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปสีน้ำเงินนะครับ start here ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ท่านก็ สร้าง Account นะครับฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวโค้ชมาดูรายละเอียดนะครับใน Account ที่โค้ชสร้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปใน Product AMICLEAR นะครับ ตรงนี้จะให้ conversion นะครับ คือเม็ดเงิน commission อยู่ที่ 135.59 US ดอลลาร์นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่อง blood sugar นะครับ แล้วก็ diet ลดน้ำหนักด้วยนะครับ ตรงนี้ คนนิยมนะครับสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วดูที่ gravity score นะครับ 78.4 นะครับไต่ระดับเพดานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับหากเราดูรายละเอียดนะครับ ชื่อ AMICLEAR Blood Sugar ตรงนั้นที่เป็นรูปหัวใจถ้ากดไปแล้วจะเป็น sales page นะครับ ส่วนด้านล่างขวา ที่ใต้คำว่าโปรโมทตรงนั้นเนี่ยนะครับ จะมีคำว่า Affiliate Page ตรงนั้นถ้าหากกดเข้าไปแล้วเนี่ยท่านจะเป็น ได้เห็นเกี่ยวกับหน้าของที่ support เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการทำการตลาดโปรโมทนะครับไม่ว่าจะภาพข้อความอีเมลสไวต่างๆ ในการที่จะสนับสนุนท่านในการที่จะโปรโมท product ตัวนี้นะครับ อ่ะท่านก็สามารถที่จะกด affiliate link นะครับโค้ชกดไปตรงนี้นะครับที่โปรโมทนะครับก็จะเป็นรหัส affiliate link นะครับที่ในกรอบสีแดงนะครับขึ้นมา รหัสตรงนั้นหากมีใครกดผ่านตรงนี้ ท่านจะได้ 135.59 US ดอลลาร์หากซื้อเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็จะได้ตรงนั้นทันทีเลยนะครับเรามาดูกันหน้าตัว sale page นะครับ เมื่อกดเข้าไปใน sale page affiliate link จะเชื่อมต่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ และถ้าเขาซื้อ Product ตัวนี้นะครับสมมติที่ best value นะครับ กดเข้าไปนะครับ add to cart 49 US ดอลลาร์ per bottle ตรงนั้นนะครับเขา bundle มาเลยนะครับ หลายขวดนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่price อยู่ที่ 11,823.28 นะครับเห็นไหมครับมูลค่าของ สินค้าเนี่ยมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินนะครับของต่างประเทศเนี่ยตรงนี้เขายังดูเป็นเรื่องปกติทางโน้นนะครับ หาก value ของมันนะครับ สามารถที่จะทำตาม ที่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการได้ก็คือลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดลงมานะครับ นั่นหมายความว่า Product ตัวนี้ถูก proof และมันโดน proof แล้วว่าเออคนซื้อเยอะขึ้นแสดงว่าเขาใช้ได้ผลนะครับ เพราะฉะนั้นหากเขากดผ่านลิงก์ตัวนี้แล้วกดไปที่ตัว order นะครับ ก็อยู่ที่ 11,823.28 นะครับ มูลค่าของสินค้านะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นจาก weight ตรงนั้นออกไปนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูรายละเอียดแล้วทำยังไงนะครับเขาได้เห็นภาพรวมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ใน YouTube นะครับจะมีรีวิวนะครับ เราพิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube นะครับ เข้าไปนะ AMICLEAR Review นะครับ จะขึ้นมาเลยว่าจะมีหลายท่านเข้าไปรีวิว product ตัวนี้นะครับ เราก็ดูนะครับว่าวิเคราะห์ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจะเห็นว่ามีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย รีวิว 4.3 K เห็นไหมครับ 4,300 วิวนะครับ 5 วันเอง เห็นไหมครับ 5 วันเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ น่าสนใจมากหากเอาตัวเลขนี้มาวิเคราะห์นะครับ เข้าสัมพันธ์กับตัวโมเดลนี้นะครับ โมเดล TAS ClickBank AMICLEAR ตัวนี้นะครับEngine Capacity นะครับ Engine Capacity เนี่ยจะอยู่ที่4,000 หากเราอ้างอิงที่ตัวนี้นะ 43K นะครับ 4,300 วิวนะครับคนให้ที่ 10%ก็จะอยู่ที่ประมาณ 430ถ้าสมมติเราทำสัก 10%พอนะครับ อยู่ที่ 430 นะครับBuy 430 นะครับ คนวิวเข้ามา 4,300 นะครับ 430 เข้าไปเลยนะครับ จะซื้อนะครับ แล้วก็ดูวิเคราะห์นะครับ แต่ยังไม่ซื้อนะ 430 ตีว่า let's say ว่า 1%แค่นั้นเองที่ซื้อนะครับ อยู่ที่ 43 ออเดอร์ใน 5 วันนะครับ ตรงนี้อ้างอิงที่ 5 วันนะครับ เพราะฉะนั้น 1 เดือนก็อยู่ที่ 258 ออเดอร์ต่อเดือนนะครับ แต่เราจะ estimate ลดลงไปกว่านั้นอีกนะครับ ถ้า estimate อยู่ที่ 250 ออเดอร์นะครับ คนซื้อแค่ 20%แค่นั้นเองนะครับ จะอยู่ที่ 51.6 ออเดอร์ approximate ก็คือ 52 ออเดอร์แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 เดือน 52 ออเดอร์นะครับ ลองดู estimate income นะครับ 52 คูณด้วย 135.59 จะเป็นตัวเลขที่ 7,050.68 เห็นไหมครับ นั่นก็คือการลำเลียง ตัวระบบนะครับวิดีโอจาก YouTube เข้ามาแบบ auto เลยนะครับ เมื่อท่านสร้างวิดีโอแล้วนะครับ ท่านทำตัวระบบนะครับ Optimize ได้ ตามหลักการแล้วนะครับ มันจะไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หากถึงจุดที่ท่านสามารถสร้างวิวภายใน 4,300 วิวภายใน 5 วันหรือ 1 อาทิตย์นะครับ ท่านก็มีโอกาสสูงมากเลยในการที่จะแตะเม็ดเงินตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Engine Performance อยู่ที่ 80%นะครับ External Factor เป็นปัจจัย 20%ของตลาดที่มันควบคุมไม่ได้นะครับ เราควบคุมได้ก็คือ 80%แล้วก็ตรงนี้หลักๆแล้ว 90%อยู่ที่ความรู้นะครับ knowledge ท่านต้องรู้ระบบ TAS ลำเลียงเข้ามายังไงนะครับ สร้างระบบตัววิดีโอนะครับลำเลียงเข้ามายังไงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถที่จะเข้าตัวระบบ sales funnel นะครับ ติดตามต่อแบบอัตโนมัติเนี่ยทำยังไงนะครับ ตรงนั้น เป็นเทคนิควิธีการนะครับ ที่จะทำให้ท่านสร้างเม็ดเงินระยะยาวได้นะครับ และตรงนี้ท่านคุมเกมเองทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตัว People Knowledge นะครับจะอยู่ที่ 90%ระบบ TAS ต้องสร้างให้เป็นนะครับ AI Capability ศักยภาพของ AI อยู่ที่ 95% AI นะครับเราต้องเลือกให้เป็นนะครับ ตอนนี้ AI มันเยอะมากนะครับ ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนมันล้นไปหมดนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลเรามีไม่เพียงพอ แต่เราเอาตัวไหนมาชนกับตัวไหน แล้วมันสามารถที่จะสร้างระบบผลิตเม็ดเงินออกมาได้ล่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ โค้ชไปที่step แรกก็คือเราเข้าไปที่ Chat GPT Chat GPT 3.5 Free Version เนี่ยนะครับ เรา สร้างสคริปต์มานิดหนึ่งนะครับเรารู้แล้วล่ะโอ้ในวิดีโอ YouTube เนี่ยครับมีคนรีวิวนะครับ แล้วมีศักยภาพสูงมากเลย แล้วสามารถที่จะสร้าง traffic นะครับ มีคนวิวเข้ามาเยอะนะครับ แต่เราจะไม่เอาหน้าออกกล้อง เพราะฉะนั้นการไม่เอาหน้ากล้องเราต้องสร้างตัวระบบ AI วิดีโอขึ้นมานะครับ ให้ทำงานแทนเรานะครับ Create video script for AMICLEAR นะครับ Blood Sugar Diet Weight Loss ตรงนี้เอาข้อความตรงนี้มาจากตัว Product AMICLEAR นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Chat GPT จะทำหน้าที่สร้างสคริปต์ขึ้นมาไม่ใช่จะบอกเลย intro scene เป็นยังไงนะครับ call to be roll นะครับ showcase ยังไง เขาจะบอกรายละเอียดหมด แต่เราไม่ใช่ก๊อปทั้งหมดออกมานะ เราคัดเฉพาะ ตัว body ข้อความนะครับ เข้ามา คราวนี้โค้ชจะใส่ตัว call to action ไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ที่มี call to action click the link below this video คือกดลิงก์ด้านล่าง ลิงก์ด้านล่างตัววิดีโอของเราคือ affiliate link นะครับ ที่จะเชื่อมต่อไปยังตัว secret AMICLEAR โอเคนะครับ ตัว ChatGPT ก็ทำหน้าที่สร้างตัว call to action นะครับต่อจากตัวรายละเอียดรีวิวเมื่อกี้เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นโค้ชก็จะเอาตัวนี้มาปะติดปะต่อกันนะครับ เป็นสคริปต์นะครับ ด้านซ้ายมือเป็นสคริปต์นี่จะให้ AI อีกตัวนะครับ ที่จะสร้างวิดีโอแบบ auto ขึ้นมาเลยนะครับ เราใช้ตัวข้อความตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ input script เข้าไปนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าวิดีโอนี้ต้องการจะ create เป็นแนวไหนก็คือ AMICLEAR Blood Sugar Weight Loss Diet Weight Loss Review นะครับ ก็สร้างวิดีโอขึ้นมานะครับระบบก็สร้างวิดีโอขึ้นมาเลยนะครับ เป็นตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ไม่นานนะครับ เป็นตัวนี้เรียบร้อยมีทั้งตัวระบบคลิปวิดีโอหามาให้เรียบร้อยหมดเลย หากไม่พอใจคลิปตรงส่วนไหนเราสามารถที่จะ search แล้วก็ในตัวสต็อกนะครับใส่แทนตัวคลิปวิดีโอที่มีอยู่ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย AI มันก็จะไปหาคำเทียบเคียงนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่แม่นยำเป๊ะ 100%นะครับ เราก็สามารถที่จะ edit นะครับรายละเอียดตรงนั้นได้นะครับ ก็ออกมาเป็นรายละเอียดของวิดีโอนะครับอันนี้เขาก็อัปโหลดนะครับตัววิดีโอนี้ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าวิดีโอที่ AI สร้างขึ้นมานะครับ มีศักยภาพขนาดไหนครับ
First up, blood sugar support. Maintaining healthy blood sugar levels is crucial, and AMICLEAR does just that. Packed with powerful 8 clinically proven ingredients to support the health of blood sugar, it helps regulate blood sugar, providing a steady energy flow throughout the day. No more energy crashes or feeling sluggish. AMICLEAR keeps you on track, so you can stay focused and energized. Now, let's talk about diet. AMICLEAR isn't about restrictive eating, it's about optimizing your nutrition. With key elements like mentioned ingredients, it supports a balanced diet, making it easier for you to make healthier choices. It's not a magic pill, but a partner in your journey to a healthier lifestyle. Enhance your diet with AMICLEAR and watch the positive changes unfold. And of course, the third pillar, weight loss. AMICLEAR isn't a quick fix, it's a sustainable approach to shedding those extra pounds. The natural ingredients like help boost metabolism, making your workouts more effective. Combined with a healthy diet and regular exercise, AMICLEAR becomes your ally in achieving your weight loss goals. So there you have it, folks, AMICLEAR, the ultimate support for blood sugar, diet, and weight loss. If you're ready to take control of your health journey, check out the link in the description to learn more and get your hands on AMICLEAR. Now, before you go, I've got something special for you. Click the link below this video to uncover the secret of AMICLEAR. This powerful and effective blood sugar support is your ticket to all-day energy and more.
Thousands of people are already experiencing the benefits, and guess what? Not a single complaint. Imagine saying goodbye to hunger, welcoming boundless energy, and enjoying improved blood sugar readings. It's not a dream, it's the AMICLEAR effect.
เป็นไงบ้างครับ นั่นคือระบบ TAS นะครับที่เชื่อมต่อกับสินค้านะครับที่โค้ช estimate ภาพรวมให้เห็นภาพนะครับชัดเจนมากขึ้น ในการที่จะเชื่อมต่อเราไม่จำเป็นต้อง บินไปต่างประเทศนะครับ อยู่ที่เมืองไทยเราก็สามารถทำเงินเป็น US ดอลลาร์ได้เห็นภาพนะครับ และก็ระบบ TAS นี่สามารถเชื่อมต่อสินค้าประเภททั่วโลกเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น ClickBank แต่ ClickBank เนี่ยโค้ชต้องการให้ศึกษา เพราะว่า ท่านสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้มันนะครับ และก็ทำความเข้าใจนะครับได้รวดเร็วนะครับ และก็ง่ายในการที่จะเข้าถึงนะครับ เข้าไปฝึกนะครับ แล้วก็สื่อสารทำความเข้าใจตัวระบบ affiliate ที่เชื่อมต่อนี้ท่านลดต้นทุนได้มากเลยในการที่จะทำธุรกิจนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปซื้อของมาสต็อกอยู่หลังบ้านนะครับ มันไม่ work นะครับถ้าขายไม่ได้นี่ท่านทุนจมทันทีเลย แล้วมานั่งแปะสินค้าชิปปิ้งอยู่พวกนี้นะครับ รายละเอียดพวกนี้ที่มันยุ่งยากซับซ้อนสต็อกส่งของอะไรพวกนี้ให้บริษัทใหญ่ๆเขาทำครับเพราะเขามีเงินมีสายป่านยาวกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทำหน้าที่ตรง เชื่อมต่อระบบ bridge ตรงนี้ให้ได้นะครับ เราเหมือนกับสะพานเชื่อมนะครับ ในการเชื่อม สินค้ากับความต้องการของตลาดให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีระบบที่เป็นระบบ sales process อยู่นะครับ ตรงนี้ระบบ TAS จะช่วยท่านในการที่จะปิดการขายแบบอัตโนมัติ แล้วก็warm up ความต้องการของผู้คนที่สนใจด้านนั้นอยู่แล้วนะครับ ให้ตัดสินใจซื้อผ่านลิงก์ของเราครับ เข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ เราจะปูพื้นฐานท่านอีกครั้งในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์เม็ดเงินที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ศึกษาทำความเข้าใจด่วนเลยนะครับ ระบบตอนนี้พัฒนาการไปเร็วมากๆเลยนะครับหากท่าน สามารถที่จะมีระบบนี้เร็วนะครับ โอกาสสูงมากที่จะสามารถที่จะทำเงินนะครับ อีกระบบหนึ่งเชื่อมต่อกับต่างประเทศเลยนะครับ ในขณะที่โลกเศรษฐกิจนะครับ ในบ้านเราหรือระบบเศรษฐกิจโลกนะครับ หากเป็นออฟไลน์นะครับ ไปต่อยากนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยในการที่ท่านไปลงทุนทำร้านนะครับ เปิดช็อปอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ต้นทุนมันแพงมากนะครับ หากสามารถทำด้วยวิธีการนี้เนี่ยท่านสามารถเริ่มต้นได้ทุนเดียวนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งแล้วมีองค์ความรู้ เมื่อท่านมีองค์ความรู้เนี่ย value ในตัวท่านจะสูงมากขึ้น พร้อมไปจับเม็ดเงินปริมาณสูงนะครับ ผมก็ต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกราบลาไปก่อน ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ ให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ